สวัสดีครับผม วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาใส่เบ็ด ปลาช่อนนะครับ เหยื่อของเราก็จะเป็นเหยื่อเขียด ที่จับมาเมื่อคืนนะครับ หมายก็คลองธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับผม คลองติดป่านะครับ
นี่คือหิน
เขียดเมื่อคืนก็ออกเยอะมาก อากาศร้อนๆแบบนี้ออกดีนะครับ
ยังไม่ได้
เบ็ดของเราก็จะใส่วันนี้ใส่ยี่สิบอันนะครับ ตะขอของเรา
โอ้ใต้ไม้
นะ
อืมใต้ไม้ เห็นแม่งเยอะ
ไม้นี้ปลาเลยเยอะนะครับ แต่จะเป็นปลา หญ้า เดี๋ยวจะมาลุ้นดูตอนกลางคืนนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้ รอติดตามตอนกลางคืนนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มา กู้เบ็ด ตอนกลางคืนนะครับ มาดูไซปลานะครับ ดูครับปลาช่อน เสียดายครับไม่ได้เดินไปดูนะครับ มัวแต่ จับเขียด เห็นเขียดเยอะเลยจับเขียด รีให้พี่แกไปดูเบ็ดก่อนนะครับ ดูครับ ปลาไซส์อ้วนตึบเลยครับ สามตัวสี่ตัวกับตัวเล็ก เสียดายมากครับไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับ ดูครับ เดี๋ยวคืนนี้ขอจับเขียดก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเราเรามา กู้เบ็ดตอนเช้าอีกรอบนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ รอติดตามตอนเช้าครับผม สวัสดียามเช้าเช่นเคยนะครับผม วันนี้หมายเดิม อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาจะมายกเบ็ด ที่ใส่ไว้นะครับ เสียดายเมื่อคืนมัวแต่จับเขียดมันไปหน่อยนะครับเลยไม่ได้ มาถ่ายให้ดูตอนปลาติดนะครับ วันนี้ก็จะมา เก็บเบ็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ตัวครับตอนเช้า เมื่อคืนเขียดก็ออกเยอะมากนะครับ มาดูครับเบ็ดโค้งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะอยู่ให้หรือเปล่านะครับ ไม่อยู่อะ หลุดครับผม เสียดายมากครับ
ก็อยู่
อยู่นะ
ตาย
หืม อยู่ครับนึกว่าไม่นึกว่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ ดูครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ เสียดายมากมันตายแล้วครับ ดูครับ ไปตามต่อครับผม ผลงานเช้านี้ก็ได้ ตัวเดียวนะครับ ได้มาตัวเดียวนะครับ อยู่บ้านเราก็หากินง่ายๆแบบนี้แหละครับ พอแต่ได้อยู่ได้กินนะครับ ก็รอติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม